เมื่อครั้งอดีตยังเป็นสามเณร พระเดชพระคุณพระวิสุทธิวงศาจารย์ท่านได้ประจักษ์ถึงบารมีธรรมอันไม่มีประมาณของพระเดชพระคุณหลวงปู่ สิ่งที่ท่านได้เมตตาถ่ายทอดให้ฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวที่ท่านได้สัมผัสกับตนเองเมื่อครั้งยังเป็นสามเณรบวชเรียนศึกษาทั้งด้านปริยัติและปฏิบัติอยู่ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ
ในทางปริยัติ หลวงพ่อสร้างโรงเรียนได้ ด้วยบารมีธรรมของหลวงพ่อ จนกระทั่งได้รับการกล่าวว่าสร้างซะใหญ่โต จะมีใครมาเล่าเรียนศึกษา แต่เดี๋ยวนี้สถานที่นั้น ก็ไม่เพียงพอต่อการเล่าเรียนศึกษาก็แสดงว่าหลวงพ่อมีอนาคตังสยาน ไม่ได้ยกย่องจนเกินควรไปเพราะมองเห็นการไกลเรียกว่าทีฆทัศนะ มีความเห็นอันกว้างอันยาวไกลว่าต่อไปในอนาคตการข้างหน้า จะมี พระภิกษุสามเณรเข้ามาศึกษาทั้งในวัดปากน้ำและบริเวณรอบๆวัดปากน้ำนี้ ก็เป็นจริงดังที่กล่าว หลวงพ่อส่งเสริมทั้งปริยัติทั้งปฏิบัติ ใครสอบได้เป็นปริญญา ตั้งแต่3ประโยคขึ้นไปหลวงพ่อหัวเราะชอบใจ และมักจะกล่าวยกย่องสรรเสริญในที่ทั่วๆไป เวลาไปฉันที่ไหนหรือว่าไปประชุมที่ไหน มีพระมหาปริญญาใหม่ๆไปด้วยหลวงพ่อมักจะชี้องค์นี้เป็นปริญญา3องค์นี้เป็นปริญญา4ประโยค5ประโยค ชอบใจ ในเรื่องการส่งเสริมการศึกษา ก็ให้กำลังใจ ใครสอบได้ก็มี ปัจจัย4เช่นจีวร สมัยนั้น จีวรป่าน เป็นจีวรที่ หลวงพ่อชอบใช้ หลวงพ่อก็จะให้รางวัลแก่ผู้ที่สอบได้ ก็ยึดถือปฏิบัติมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ และประกาศ ชื่อเสียงของพระมหาปริญญารูปนั้นยกย่องให้ ในสังคมทั่วๆไป นี่เป็น แนวนโยบายของหลวงพ่อที่ว่าคนยกย่องก็ควรยกย่อง ส่วนบุคคลที่ไม่สนใจเล่าเรียนการศึกษาประพฤติปฏิบัติไม่ดีไม่งาม หลวงพ่อก็มีบทลงโทษตามโทษานุโทษหนักเบา ที่เรียกว่านิไคเหนิไคหาระหัง ลงโทษคนที่ควรลงโทษหลวงพ่อเป็นคนเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด ตัดสินแล้วผิดก็คือผิด ต้องออกผาบจากวัดภายใน 24 ชั่วโมง นี่คือ หลักของหลวงพ่อที่เรียกว่ายกย่องคนที่ควรยกย่อง ลงโทษคนที่ควรลงโทษ ผมมาอยู่ ใหม่ๆลงฉันข้าวต้มเช้า คือสมัยนั้นนั่งเป็นล็อกๆนะ พวกได้ปริญญา ก็ล็อกหนึ่ง พวกได้ธรรมกายก็ล็อกหนึ่ง สามเณรปริญญาก็แยกจากสามเณรที่ไม่ได้เป็นปริญญา ก็เรียกว่าพระปริญญาพระมหากับพระธรรมดาพระอันดับ พระอันดับคือไม่ได้ปริญญา อาจจะได้นักธรรมเอกอะไร แต่ว่าหาปริญญานี่เขามีอยู่ล็อก ล็อกที่นั่งอยู่ด้านทิศเหนือคือมหาปริญญา ทางด้านทิศตะวันออกก็คือพวกธรรมกาย และพระอันดับอยู่ทางด้านทิศใต้ เณรอยู่ทางด้านทิศตะวันตก ศาลาหลังเก่านะ ไม่ใช่หลังนี้หลังเก่า หลังเก่าจริงๆก็กงที่ศาลาหลังใหม่นี่ตั้งอยู่ ไอ้ต่อจากนั้นจะรื้อหลังเก่ามาสร้างหลังใหม่ก็อยู่ตรงที่ลานจอดรถ ลานจอดรถนั่นแหละแบ่งเป็นล็อกๆมายุคหลังสมัยหลังนี้ก็รวมหมด ไม่เลือกว่าปริญญา ธรรมกายอะไร พอโยมเข้าไปจะรู้ทีเดียวนี้พระนั่งทางนี้พวกได้ธรรมะ ที่นั่งทางนี้เป็นปริญญา ทางพระทางด้านทิศใต้นะครับเป็นพระอันดับ เณรก็อยู่ทางด้านทิศตะวันตก ก็แบ่งชั้นกันว่า ปริญญาไม่เป็นปริญญา ก็ทำให้เกิดความมานะพยายามที่จะ เรียนให้ได้ไปนั่งตรงนั้นบ้างอะไรบ้าง พวกปฏิบัติธรรมก็พยายาม ปฏิบัติธรรม สมัยนั้น ก็นิยมกันนะไปขอพรผู้ใหญ่ ใกล้จะถึงวันสอบ ผมมาอยู่นี่มาสอบประโยค 4ประโยค 3ได้มาจากสองพี่น้อง ก็เรียนหนังสือ แล้วก็ถึงเวลาใกล้จะสอบ เขาก็พูดกันว่าไปขอพรหลวงพ่อ ผมเองก็ไม่รู้อะไรเอาเขาชวนไปก็ไป อย่างพวกนี้จะสอบ หลวงพ่อผมจะสอบประโยค 4พวกนี้ ก็ก้มไป ท่านก็กำปั้นมือขวา แล้วก็เคาะไปบนศีรษะ3 ครั้ง ท่านจะว่ายังไงหรืออธิษฐานจิตยังไงเราไม่รู้เพราะว่าท่านได้สมาธิแล้ว คงจะให้พรเรา ก็กราบท่าน นี่ปีหนึ่ง ได้โอกาส3 ปี ประโยค4ประโยค5ประโยค6ผมได้ถูกท่านเคาะหัว9 ครั้ง3 ปี <laughs> พอประโยค7ท่านมรณภาพแล้ว
เรื่องราวชีวิตอันงดงามและทรงคุณค่าของพระเดชพระคุณหลวงปู่ที่พระเดชพระคุณพระวิสุทธิวงศาจารย์ได้เมตตาเล่ามานี้ ทุกถ้อยคำแสดงถึงบารมีธรรมอันไม่มีประมาณของท่าน ว่าคือต้นแบบนักสร้างบารมีผู้ยิ่งใหญ่ เป็นผู้เปี่ยมด้วยทัศนวิสัยอันกว้างไกล ปรารถนาให้ภิกษุสามเณรมีความรู้ให้มากที่สุดเพื่อเป็นหลักชัยให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองสืบไป